พาแฟนมาดูหนังเรื่อง F1 รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้คุณจัดเต็มเป็นพิเศษนะ
แน่นอนเราต้องจัดเต็มอยู่แล้ว
อันนี้คือเสื้อเชียร์แบรดพิตต์เหรอ
ไม่ใช่เชียร์ทีมในนั้น
แย่มาก วันนี้เราดูกันในระบบ IMAX เลย เพราะว่าภาพและเสียงมันจะแบบกระหึ่มมาก
ใช่ รอดูเลยเสียง วี หก ในแบบระบบ สิบสอง Channel
เดี๋ยวให้เขาออกมารีวิวว่า พอดูจบแล้วรู้สึกยังไงกับภาพและเสียงบ้าง
แต่ว่าตอนนี้เราได้โปสเตอร์มาด้วย
ใช่ ใครที่ดู IMAX อ่ะก็จะได้โปสเตอร์ทุกคนเลยนะ แล้วก็อันนี้อิ่มดูที่เมเจอร์และชโยธิน แต่ว่าถ้าเกิดมันหมดก็อดนะจ๊ะ เรื่องนี้เขาก็ฉายในระบบ IMAX ทู ดี เลยนะ โรง IMAX Major คือปรับปรุงใหม่ใหญ่เหมือนเดิม แล้วหน้าโรงทางเข้าก็จะมีพี่แบรดพิตต์พร้อมยัง
พร้อมครับ ไปซิ่งกัน
ตอนนี้เราดูจบสดๆมันมาถ่ายทอดสดหน้าโรง IMAX ความรู้สึกเป็นไงคะ
มันมา ดีมากไม่ต้องสงสัยเลยอะคือแบบดีสุดๆ ทั้งเสียงทั้งภาพ แล้วภาพแบบฟิล์ม IMAX อะมันเต็มจออะคือชอบมากคือการตีแผ่เรื่องราวของทีม คือเราจะเห็นหมดเลยว่าจริง ๆ แล้วอะมันไม่ได้มีอยู่แค่ในสนาม แต่ว่ามันมีแบบดราม่าทุกการ set up ทุกอะไรเงี้ยมันมีเยอะมากๆรายละเอียดที่เราเห็นในสนามมันไม่ได้มีแค่นั้นดู F1 ได้สนุกขึ้น
ไม่เคยคิดว่าแบรดพิตต์หล่อจนได้มาดูบนจอ IMAX จริง ส่วนตัวคิดว่าพอมันดูเนี้ยแล้วมันเข้าใจแล้วก็ทำให้อยากไปดูแข่งนักขับ F1 แต่ละคนหล่อมาก เพิ่งตรัสรู้วันนี้ <laughs> โดยเฉพาะแบรดพิตต์เราก็สามารถมาดูได้นะที่โรง IMAX บอกเลยว่า IMAX เห็นทั้งรถเต็มตาทั้งหล่อเต็มตานะ แล้วก็ระบบเสียงอย่างที่บอก สิบสอง Channel เต็มๆ
กระหึ่มจริง
ก็ไปดูกันนะจ๊ะ
แล้วก็อย่าลืมแลกโปสเตอร์ด้วยถ้ามันยังเหลือ
พ่อหนุ่มคนไหนที่ชอบ F1 ชวนแฟนมาดูได้สนุกสนุก บ๊ายบาย